อุ้ยโอ้โห
สองตี้เลยข้างล่าง
ซ้ายมือสุดอะซ้ายมือสุดแม่งรถสองคันเลยอะ
ไหนไหนไหนไปเอาเลยบีบเอาเลย
เฮ้ยเราก็มีรถ
เฮ้ยซ้ายมือสุดรถสองคันอะ
ไม่ต้องเอาปืนไม่ต้องเอาปืน ไม่ต้องเอาปืนเดียวเอารถเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ารถโดดอะ
เราก็มีรถอ่ะ
โหนึกว่ารถส้ม
เอ้ยเราถึงก่อนหรือเปล่า
เออเรา
ได้ยิงบนอากาศหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเราถึงวะ
รถก็
ได้ยิงบนฟ้าเลยนะเนี่ย
เอาดีเอาดีเพื่อนเอ้ย
เอาดี
เดี๋ยวหลังเรามีหลังเรามีใครไม่รู้เสื้อแดงๆใครไม่รู้เสื้อแดง
ฟ้าเลยนะ
อันนี้เราลงไหนอ่ะไม่ได้ลงข้างหน้า เอ้า
ๆบีจะถอยดูไหม
<laughs>
เออเอาดีเอาดี
โอ้ยสองศพสองศพ
นึกว่าเราลงข้างหน้าโอ้โหเกือบไหลไป
บีใครไปมันด้วยบี
เรียบร้อยตายกลางอากาศ
เฮ้ย
เฮ้ยนายก็โหดเกินว่ะ
คนลงตรงโน้นเดี๋ยว บีต้องทำ
อ้าวแทบไม่มีคนลงเลยด้วยว่ะเนี่ย
เฮ้ยทำไมอ่ะคน นั่นน่ะระเบิดไปดีระเบิดไป
เดี๋ยวไปโดนระเบิด
ผักบีไหนบอกมันโดน
คนไม่ตาย
Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย 5 คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่ได้ยินเสียงเท้าแล้ว
ก็มันไง
ว้าไม่ตายโคตรเจ็บเลย
ผมแลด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 ผมแทงให้ผมแทงให้พี่ชายมา
แทงเลยแทงเลย
แลนใส่เลยผมแลนใส่เลยผมแลนใส่แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่บนนี้แหละ
นี่นี่นี่อยู่บ้านขวาอยู่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
มีระเบิดอยู่นะปาระเบิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะเข้า
มันเงียบอ่ะพี่ชาย
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนดูก่อน เฮ้ย
โอ้ยร้อยนะ
ไอบี
เอ้ย
ไหนบอกแทงไง
<laughs>
มาโดดย้ำ
ไหนบอกจะแทง
หมด
ได้ดิ
แม็ก
หมดแล้วบีหมดแล้ว
หมดแม็กเลย
คิวบี
ใช่แบบอยากร้องไห้
<laughs>
ไม่รู้วิ่งไปสะดุ้งเลย
ยังครับ
ทำไมพูดเพราะจังเลยเนี่ยฝนแปลกแปลกแปลกไอ้หมอ
ก่อ
พูดเพราะ
นี่แปลก
สามมันแตกบ่นี่
จังเลย แปลกแล้วแปลก
อ้าว ยังไม่ได้เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมีคนลงมีคนลงกลางเมืองเลย
เออ
ตรงเบอร์3หรือเปล่า
<laughs>
ต้องหาคอ
บ้านนี้สามชั้นสามชั้นสามชั้น
ต้องหาคอ
อ๋อโอเคโอเคต้อง hardcore
ไม่มีไม่มีไม่มี
ลืมไป
โดดข้ามไปนู่นแล้วโดดข้ามไปนู่น
ว่าคนนี้ต้องฮาร์ด
โอ้นี่ก็ยิงห้องอยู่นี่
บ้านนี้บ้านนี้
อุ้ย
ตายตาย
เฮ้ยคนเดิม
เฮ้ยไอ้ลูก
เออเก็บหมด
ก็แบบเย็บสิครับ
นี่ไงใครบอกไม่ได้เคาะเนี่ยมันได้เคาะอยู่เนี่ย
เฮ้ยบอทยิงบอทยิงบอทมีบอทเหรอ
มันได้เคาะมันได้เคาะ
อ้าวไม่ใช่
คน
ใครใช้มินิ
โอ้โหโดนโอ้โหโคตรบูลลี่ บอดยิงบอดยิง
ดู
เฮ้ยทำไมใจโลสัตว์ดี เล่น DBS ดีกว่า
อุ้ยกระตุกกระตุก
ไปหารถก่อนนะ
ไปซื้อของบอสเราอ่ะ เอ้ามันไม่มีร้านค้าในนี้เหรอ
มีปั๊มน้ำมันไง
อีกข้างนอกเพื่อนไปช้อปปิ้งมาแล้วไงเมื่อกี้
เราไป Shopee มาแล้วล่ะ อันนั่นนั่นนั่น
อุ้ย
อุ้ย
นั่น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 แน่
เออมันยิงกันมันยิงกัน ไปแล้วไปแล้วฝนเข้าไปแล้วมา
ดูทรงจะได้แข่งเกมจริงนะ
ไม่แถมไม่แถม ใครเขาตายกัน
ไม่แถม มันนานแล้วเดี๋ยวมาตรงมาแถมเออเดี๋ยวฉันจะโดนด่าเอา
<laughs> ไปช้อปปิ้งแป๊บนึง
คื
หายไปไหนแล้วอะ
ในโรงเรียน
อ ลูกซองนะมันลูกซองนะ
โรงพยาบาล นู่นขับรถไปนู่นละ
เอาโรงพยาบาล
อย่าตายนะ
ตายอะไรก็เกิดได้ตายเกิดได้
เกิดได้อยู่
มีดีคนเดียวเกิดไม่ได้อะ เอ้าเมื่อกี้ไอ้ตรงนี้มีการแบบ เรามาอยู่
เอ้ยมันใช้วิชาดาบอ่ะ อืม
เออ อย่ามาห้าวครับอย่ามาห้าว
อย่ามาห้าวครับอย่ามาห้าว
มันรู้ใช่บ้างว่าไผเป็นไผ
น็อกสองน็อกสอง
เลยเลยข้างใต้ผมเลย
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว น็อกสาม เหลืออีกตัว
อีก
เออ
หนึ่ง
อันหนึ่ง
ตายหมด
เออ
เออ
เออไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ฟาร์มฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์ม
เกิน
ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้
หมดเลยกระสุน 300เมื่อกี้
คอมเพลนไปไหนวะ
เออมีปะคอมเพลนอะ
ต้องคอมเพลนไปไหนวะ
อุ้ยตรงนี้มีคูณหก
นี่ไงคอม
อุ้ยโอ้ยไม่มีคูณหกด้วย ไม่บอก
เฮ้ยมันมีรถให้ด้วย
ไม่อยากจับดีเบสเลยเดี๋ยวมีคนร้องระงม
โอเค
ไอ้อยาก
ขิงทุกทาง
อย่างชอบเลย
เบื่อวะ
<laughs>
ยิงมันยิงเพื่อตัวเองตายได้ไหมจะยิงด้วย DBS เนี่ย
อุ้ยมีน้ำมันไหมน้ำมันหมด
<laughs>
ไปหารถส้มดิ
อุ้ยรถ
มาขึ้นมาขึ้น
เบสรถเบสมา
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเก็บกระสุนก่อน
ก็ได้คันเดียวอะดิไอ้ลงรถอะ
ก็เอาไปก่อนคัน
เฮ้ยข้างหน้า
อุ้ยเจ็บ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 มันเจ็บแล้วเพื่อนมันเจ็บแล้ว บีบีบีเอ้าแมวเหรออ๋อแมวรถส้มเหรอ
มันวนกลับนะมันหานะวนไปหานะ
ไม่เอากับเพื่อนเหรอ เอา
อยู่ข้างบน
จะเปิดไงวะเนี่ย
มันน็อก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 
รถส้ม
มันน็อกสองแล้วมันน็อกสอง
มาก
น็อกสองเหลือตัวสุดท้ายละ
เจ๊ไปกันสองคนเลยนะ
ไป
คนรถผมทุกคน
ไปเอารถส้มไปเอารถส้ม มาฝนไปเอาไปใส่ skin ก่อน บีทำไมไม่เอารถขี่มา
รถน้ำมันหมด
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
อยู่สะพานนั่นนะนั่นนะจอนี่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  คือเป็นโจร
พี่ชายถอยมาพี่ชายพี่ชายถอยมาพี่ชายถอยมาผมบอกผมตัดอีก
มันอยู่ในน้ำอ่ะมันอยู่ในน้ำอ่ะหาไม่เจอมันโดดลงน้ำไปตัวหนึ่งอ่ะ
สวยสวยสวยมา พี่มาเร็วพี่มาเร็ว
อยู่ในน้ำอ่ะอยู่ในน้ำนู้นอยู่ใต้สะพานอยู่ใต้สะพานอยู่ใต้สะพาน
มันอยู่ในน้ำ
ฝั่งนู้นมองเห็นฝั่งนู้นมองเห็นเนี่ยมันน่าจะขึ้นโผล่เพเว่เพเว่เพเว่อยู่ตรงเนี้ย
เอาหรอ แหว่บ้านไหนดิคนบ้านไหน
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่อยู่เนี่ย
ดิ
โอ้เพเว่เพเว่อยู่แถวเนี้ย
โอ้พูดภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง คนไทยเป็นคนไทย
โอ้ย flare ขึ้น อยู่คอนเทนเนอร์
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เอารถจาก
ยิงล้มไป
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
พี่ชายเอาก่อน
ยิงล้มไปสองตัว
เออมาใส่จะกินรถก่อนมาใส่จะกินรถก่อน
เอ้ามันนั่นคานไปไหนอะ
มันข้ามไปไหนไม่รู้
ซ้ำไปแล้วนี่
โทรศัพท์มันมี gyro
นี่
เอ้ยดู
ทุกรุ่น
ชิวชิววง
รถสองแถวนี้
อุ้ยสะพานเดิมสะพานเดิม
เราบีบช้า
สะพานเดิมมีคนขึ้นรถ ตาย
เออ เพื่อน20 คิวแล้วเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยเยอะเกิน
เออเรื่องของเพื่อน
<laughs>
ไอเรายังสองคิวอยู่เลย ไม่ใช่ทำอะไร
เอ๊ะ
โอ้วงขึ้นเขาวงขึ้นเขา
วงขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นเขาดีกว่า
เราขึ้นเขาเลยปะ
สะพานอยู่ไหนวะ
ใช่ใช่ ขึ้นเขา
นี่ซ้าย
สะพานไม่เจอ
เลยขึ้นเขาเลย
อย่า
แต่มีคนอยู่แล้วล่ะบนเขาโอ้โหมันเล็งอยู่เลยเดี๋ยวขอยิงมันก่อน
เอาดิเอาดิ
งงวะหาสะพานไม่เจอ
วาเลนไทน์ดูวันที่32แปดผม 39มันเจ็บ
อุ้ยขาดเม็ดเดียว โดนหัวไปสองเม็ดมันไม่น็อกว่ะ
หมายถึง
โคตร
ไม่เราโดนสไนมันเม็ดเดียวอะ
โคตรจริงสรุปโคตรจริง
เดี๋ยวน้ำมันมันอยู่ในบ้านอ่ะแป๊บนึงเอาน้ำมันเติมก่อนพี่แซม
<laughs> มีตัวเดียวนะที่ยิงมาเมื่อกี้
สุดยอดสุดยอด
รถอะไรเหลือมมากๆเลย
ยิง
เหลือมมองมองเลยเนี่ย
สุดยอด
จะไปฆ่าตัวข้างบนนี้คนเดียว
นี่รถอะไรลำโบเหรอลำโบอะไร
อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าแมคคาเรนี่
แมคคาเรลแมคคาเรล
ก็นั่นไง
น้ำซอสมะเขือเทศนะ
โอ้ลำ
เดี๋ยว
หลัง
แมคคาเรลในซอสมะเขือเทศ
ใส่น้ำมันก่อนนะพี่แจม
ตีนเขารอดไหมเนี่ย
แล้วมันจะใส่บักขี่บักกี้เนี่ยมันไม่
ตีนเขาไม่รอด ต้อง ลัดมาทางนี้หน่อย โอ้มันยิงกันเว้ย
อุ้ย
ผมถือดาบ
อุ้ยมันยิงกันโอ้โหเป็น
เราต้องเข้านี้นะ
ผีกระตุกโคตรกระตุกโคตรกระตุก
ลูกซองแล้วน่ะ
เก็บเสียงเก็บเสียง
โคตรกระตุกโคตร
สี่
ว้าวว้าวเก็บเสียง เก็บเสียง ไป แทงเลย กิกี้ ไปเลย
มาแล้วมาแล้วผมแทง
ขี้กี้เพื่อนบูลลี่
ผมแทงเองผมแทงเอง
เพื่อนบูลลี่โคตร
เด็ด
ไปเลย
โอ้รับรู้ไว้ว่าปืน
เหลือตัวที่บน
บีรถอยู่นอกวงบี
เอ้ยได้ตัวฟรีมีตัวฟรี มีตัวฟรี
เฮ้ยยังเป็น
เฮ้ยอย่าแย่งดิแบ่งคนอื่นบ้างนี้เบื่อ
มี
ที่ได้เล่นคนเดียว
ตีข้างบนด้วยนะ อ้อ
ชุบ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 
น็อกปุ๊บชุบปั๊บ
สุดยอด เป็นไปตามแผน
ตามแผนเราวางแผนกันตอน
นี่คือ อันนี้คือตั้งใจน็อกเหรอ
เดี๋ยวโดนระเบิด <laughs> ตั้งใจ ตั้งใจ หาตำแหน่งศัตรูไง <laughs>
ต้องเข้าวง นั่นไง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 
รอแป๊บนะรอแป๊บนะ
ซ้ายบีซ้าย
ต้องไปชิดเนินกับเพื่อนหน่อย โอ้ย โอ้โหเรามีมินินี่นะ
เจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตร
ค่อยๆตอดมันไป
เจ็บโคตรเจ็บโคตร โคตรเจ็บโคตร ไม่ถึงไม่ถึงแม่งไม่ถึง
ค่อยบีบมันไปเรื่อยๆโอ้ยวงเราเลย
เฮ้ยมันยิงกันน็อกมันยิงกันน็อก
อุ้ย
ยิงกันน็อกหนึ่งแล้ว
อุ้ย สู้ๆนะทุกคน กินไก่แน่เลย ตื่นเต้นเลย ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
ครับ
ค่อยไปทีละนิดนะ โอ้โห มันก็แม่นเกิน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้นี่แม่นมากเลย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ชิบหายละ ค่อยๆถอยมา
เอา
ค่อยๆถอยมา ปล่อยเลย ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไอ้แม่นมาก แม่นมาก
เฮ้ยโผล่ขึ้นมาเป็นตัวตุด
แม่นมาก
บีเรื่องโยนเกมบี
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
บีได้โยนเกมมาแล้ว แอบแอบแอบ
แอบแอบแอบ
แบบ อยากกลับไปเอาหมวกจังเลยอ่ะ
นี่ไงศพนี้หมวกเต็มศพนี้
ขอกลับไป มีศพไหมโอเค
หมวกเต็ม
หลบแป๊บหลบ
Marked an enemy's death crate.
แป๊บ ไอ้นั่นมันแม่นว่ะแม่นกว่าเราอีกอ่ะ
มันไม่แม่นหรอกมันไม่แม่นเกินเราหรอก
เกิน โหนิดเดียวเองหัวหายเลย
เรา iPad นี่เรา iPad
โอ้ไอแพดไม่เปิดใจโลดิยิงสู้ไม่ได้ดิ
พี่มันเหลือ3เท่าเราปะเนี่ย
นั่นสิ กดดันเลย
ดีไม่ได้ขี่รถเลย
ขี่ถ้าเราได้ที่หนึ่งอ่ะ
แถบแถบแถบไหมแถบไหมแถบแถบแถบไหมแถบ
เออถ้าได้ที่หนึ่งได้ขี่ถ้าได้ที่หนึ่งได้ขี่ดิ
หรือโดนด่า
เออใช่ใช่
ไปกดดันเบอร์สี่เลยไปกดดันเบอร์สี่
เออมันอ้อมมาซ้ายละ ระวังนะมันมีซ้ายตัวหนึ่ง
ยังอยู่ที่เดิมที่เดิมมีที่มีที่เดิมมี
นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่งมีตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
น่าจะเหลือ 3-3ระวังซ้ายมือยิงนะ
ซ้ายมือเห็นซ้ายมือเห็น
มันกำระเบิดเหรอวะ มันกำระเบิดเหรอ
ไม่ใช่อยู่นอกวงนี่หว่า
เฮ้ยมันยืนรออย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้น็อกแล้วตัวหนึ่ง
เออ
ชิดเนินก่อนละ กดดันกดดัน
ที่ตัวซ้ายอยู่แถวๆซ้ายใกล้ข้างหน้านี่นะอยู่ใกล้ๆเนี่ยเมื่อกี้ล่าสุดอะ
ไอตรงไหนที่น็อกอ่ะ
นู่น
น็อกอยู่หน้าเนินนี่เลยเนินเขาเนี่ย
ตรงโน้นอะชุบแล้วเหรอ
ยัง โอ้ยนี่มันแม่นเกินไปหรือเปล่า โหดจังเลย เฮ้ยมันน็อกอยู่แถวเนี้ย
ชุบยัง
ไม่รู้
ระวังระวังระวัง
โอ้ยนี่มันก็ยิงโคมเกินไม่ไหวแล้วนะโกรธแล้วนะ
ดิโชว์พลัง iPad ดิ M2 M2 เนี่ยโชว์ดิ
อุ้ย เอ็ม ยิงสู้มันไม่ได้อะดิโผล่ไม่ได้เลยเดี๋ยว โอ้ยได้คิวแล้ว
เออ
ตายตายตาย
เอามันตีเศษนะถ้างั้นน่ะมีเศษหนึ่งนะนี่
ชุบไม่ได้ก็
อีกตัวหนึ่งหายไหนไม่รู้เห็นอยู่ตัวเดียว
เศษหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย น่ากลัวจังเลยตัวนี้ทำไมมันดุขนาดนี้
กดระวังนะขวาน่ะ
เออ
อ้าวนี่ไงหลังเฮ้อ
เอาอยู่ข้างหลังกดข้างหลังโอ้โหวิ่งกลับก็ไม่ได้
ฆ่ามันก่อนฆ่าตัวหลังก่อน มันอยู่นอกวงหรือเปล่าเนี่ย ยิงจากไหนอะ
มันมา
Watch out!
มันชิดมันชิด
ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลย
ไอตัวสไนเหรอ
โอ้ใช่พี่แจ๊คพี่มา
โอ้ยชุบด่วน เดี๋ยวเราชุบให้ดูตรงนู้นไว้ดูตรงนู้นไว้ดูไว้อย่าให้มันวิ่งมา
จุ๊บตัวอะไรใครอยู่ ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ย3-1จะเอาอะไรมาพลาด
โอ้โหเพื่อน
เราสะพานขึ้นมา สะพานขึ้นมา
Thank you.
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
พลาดขึ้นมาอายเขาเลยนะ
หนุ่มวงบีบไปหนุ่มวงซ้ายอุ้ยโอ้โห
โอ้มันอยู่นอกวงเออ
หน้าม่วงหน้าม่วง
ก็ยิงอยู่เนาะ
เออระเบิด ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวเราไปแอบปาระเบิดก่อน
อยู่ที่เดิมอุ้ยวงมา
โอ้โหวงไปหามัน
อุ้ยวงมา เราสโมกเลยไหม มันอยู่ไหนอะ
ซ้ายซ้าย
เออ
ชิดเพื่อนชิดเพื่อน
น่าจะตายระเบิด โอ้มันไม่ตายว่ะแต่เราติดไฟ นี่มันร้ายกาจจังวะ
อื้อหือ
ถอยลงมาถอยลงมาไวไวไว30 วิ
ถอยอยู่ถอยอยู่ เพื่อระวังนะ
โอเค เราจะพยายามนะ
เราต้องพร้อมกันปะ
Thank you.
ใช่ใช่ใช่มันมี DPS เราต้องเข้าพร้อม
เออ
จุกอยู่
กันมันมี DPS มันมี DPS
จุก
มันมี DPS
จุกอยู่มันจุกอยู่
มันมี DPS
เร็วเร็วมันดึงยาอยู่มันดึงยาอยู่
มันมี DPS
โอ้โหเพื่อนข้างมากคิว
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันมี DPS ช่วยด้วย ถือดาบเข้าไปเพื่อน โอ้ยโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
แทงเราแทงเพื่อนแทงเอง
แทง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 เขาไปเขาเลยวิ่งเขาเลย
แทงเอง มันหมดแล้วเพื่อน
แทงเองแทงเอง
วิ่งเขาเลยวิ่งเขาไปเลยวิ่งเขาไปเลย
มา
คือแสง
มันอยู่นี่
ไม่โดนแล้ว
รถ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 
รถอยู่โน่น มีรถอยู่โน่น
We're the best. Watch out!
รถอยู่โน่น
Watch out!
เพื่อนรถอยู่อย่างไกล
เย
เจ๊เจ๊
มี
้
เจ๊ผมขับรถเจ๊
มามีมา
ไอ้นั่นก็ตึงเกิน
มีมามีมาเร็วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ มี40 วิบี
โอ้โหชีวิตนี้อ่ะโป้วะ
ทันทันทันมีมา สุดยอดเพื่อนเก่งโคตร สุดยอดสุดยอด
โหดเลย